คุณอาจกำลังมีอาการนี้ ก็เลยทำให้ลดน้ำหนักได้ยาก แถมยังเสี่ยงโรคเรื้อรังแบบไม่รู้ตัวด้วยนะคะ หลายคนลดน้ำหนักไม่ลง ทั้งๆที่ออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารสุดๆไปเลยค่ะ ทำยังไงน้ำหนักก็ไม่ขยับ แถมพอถึงรอบตรวจสุขภาพทีไร สูงขึ้นทุกค่าเลยไม่ว่าจะน้ำตาลหรือไขมัน สาเหตุที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอาการทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือภาวะดื้ออินซูลินค่ะ อินซูลินคือฮอร์โมนสำคัญที่ควบคุมการใช้พลังงานของเรา แต่พอเซลล์ไม่ฟังร่างกายก็รวนทั้งระบบเลยค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ภาวะนี้แก้ได้โดยไม่ต้องพึ่งยาด้วย ถ้าคุณทำ ไอ เอฟ หรือ intermittent fasting ร่างกายจะได้พักจากการหลั่งอินซูลิน ลองลดแป้งขัดสี พวกข้าวขาวขนมปังขาว จะช่วยลดภาระตับอ่อนได้ ลองเริ่มเปลี่ยนแค่ สอง วิธีนี้ดูก่อน คุณจะพบว่าร่างกายคุณเผาผลาญได้ดีขึ้น ภาวะนี้แก้ได้ แต่อย่ารอให้นานไปกว่านี้นะคะ ถ้าใครอยากเริ่มเปลี่ยนแปลงสุขภาพตัวเอง หรืออยากได้ตัวช่วยดีๆ พิมพ์สนใจหรือทักมาหาบุ๋มได้เลยค่ะ แล้วเจอกัน บาย